พาเข้าป่าเก็บเห็ดอีกแล้ว เก็บเห็ดเนี่ย เห็ด Chanterelles คันตาเรล มื้อนี้อากาศหนาว ฝนบ่ตกแต่อากาศหนาว เหี่ยไม้เหี่ยมือ มีพอให้เก็บ ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เยอะ มันอยู่ในไอ้นี่ ตอไม้ ดอกใหญ่ๆ เบิ่ง รถฟอร์ด เขามาเป็นกลุ่ม เบิ่งทุกคน นี่ ดอกงามๆ นี่จ้ะทุกคน เห็ดที่เก็บมาวันนี้ เห็ดที่เก็บมาวันนี้ อันนี้ตัดขาเรียบร้อยแล้ว ตัดขาเรียบร้อย อันนี้จะเป็นเห็ดผึ้งเหลือง เนี่ย เห็ดผึ้งสีเหลือง นี่ ข้างในมันจะเป็นสีเหลือง เห็ดผึ้งอันนี้น่ะแซ่บ หอมๆ มันจะหอม มันจะมีกลิ่นหอมกะแซ่บ เสียงเครื่องบิน เสียงเครื่องบิน นี่ อันนี้จะเป็นดอกเหลืองๆ เห็ดผึ้งเหลือง เห็ดอันนี้แกงแซ่บ มันสิแกงแซ่บนะจ๊ะ มันจะหอม มันจะหอม แต่ก็มีเห็ดผึ้งเกาลัด นี่ เห็ดผึ้งเกาลัดจะเป็นแบบนี้ เห็ดผึ้งเกาลัด จ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งไว้ จะได้บ่พลาดคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ละจ้า บ๊ายบาย